สวัสดียามเช้านะครับในวันศุกร์ที่สองนะครับวันนี้อยู่ที่วัดนะฮะมาทำบุญเช่นเดิมแล้วก็ <coughs> วันนี้นะครับช่วงประมาณสักเกือบบ่ายสี่โมงเย็นนะฮะดาวพุธเขาย้ายนะครับย้ายมาอยู่ในราศีเมถุนเพราะฉะนั้น มันจะส่งผลบวกหรือว่าให้คุณนะฮะให้เรียกว่าสภาพความคล่องตัวเรื่องของการงานเรื่องของไอเดียเรื่องของอะไรที่เราติดติดขัดขัดนะครับมันจะเริ่มเริ่มที่จะไหลลื่นขึ้นบ้างนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบ ไหลลื่นแบบราบลื่นปริ้วเลยคงยังไหมครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นก๊อกหนึ่งก๊อกสองหรือว่าเป็นเหมือนที่พักกายใจให้เราสบายใจขึ้นบ้างนะฮะกับคนราศีเมถุนนะครับราศีสิงห์นะฮะราศีกันแล้วก็ราศีธนูนะครับประมาณสี่ราศีนี้ส่วนราศีที่ต้องระวังนิดนึงนะครับคือราศีพิจิกกับราศีมังกรอาจจะ ติดติดขัดขัดในการคุยในการเจรจาในการติดต่ออะไรบ้างนะฮะเพราะว่าดาวพุธเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารแล้วก็เรื่องของงานสังคมอะไรทั้งหลายแหล่นะครับฉะนั้นช่วงวันนี้ก็ อยากให้โมทนาบุญกันทุกท่านด้วยนะครับอ๋ออย่างหนึ่งช่วงนี้ที่ดาวพุธย้ายเนี่ยนะครับสี่ราศีที่ว่าเนี่ยนะครับคือตั้งแต่ราศีเมถุนราศีสิงห์ราศีกัน ราศีธนูนะฮะ ช่วงนี้คิดอ่านประการใดอาจจะเริ่มปล่อยผลงานของตัวเองหรือไม่ก็ อาจจะเริ่มต้นนะครับใน กิจในการในสิ่งที่เราต้องการนะครับโอกาสที่จะสำเร็จมันก็ มีเพิ่มขึ้นนะครับส่วนราศีพิจิกกับมังกรก็ต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมีอะไรที่แบบติดติดขัดขัดขลุกขลักกระจุกกระจิกขึ้นบ้างในช่วงเดือนกรกฎานี้นะครับก็ ระมัดระวังได้ครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหายอะไรเยอะแต่ว่าจะเรียกว่ามันมาทำให้เกิดความไม่สะดวกนะครับขึ้นบ้างเราก็ต้องเตรียมแผน <coughs> แผนสองแผนสำรอง เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ วันพระนะครับโดยปกติสมัยก่อนเขาก็จะไม่ ค่อย เรียกว่า <coughs> นอนนะฮะ กินอยู่หลับนอนนะจะว่าไปนะกับแฟนตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับมัน เรียกว่าเป็นวันพิเศษแล้วกันเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกายใจตัวเองครับมันจะกระตุ้นสังเกตดีๆมันจะ ช่วงวันโกนวันพระนะครับผมพูดเสมอว่าบางทีมันจะกระตุ้นให้อารมณ์ความอยากอ่าเพราะว่าอยากมันอยากทุกอย่างนะแล้วก็อารมณ์ความโมโหอ่าเรียกว่าบางทีจิตตกหรือจิตดิ่งก็อยู่ในช่วงวันโกนวันพระนี่แหละแล้วก็จิตที่มีความสุขนะครับมันก็อยู่ในวันโกนวันพระนี่แหละอยู่ที่ว่าดวงใครมันมีดาวอะไรที่มันสัมพันธ์ด้านบวกและด้านลบนะครับแต่ว่าทางนี้เราก็ ระมัดระวังกายใจแล้วก็การตัดสินใจต่างๆในช่วง วันสองวันนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสทำบุญยุคปัจจุบันมันทำบุญกันง่ายขึ้นเพราะว่า มันสามารถที่จะ โอนนะครับผ่านบัญชีอันนี้ แนะนำสำหรับคนที่พอจะมีบ้างนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็หาเช้ากินค่ำพรุ่งนี้หรือว่าเย็นนี้ไม่รู้จะกินอะไรเลยก็เอาแบบตามสะดวกก็ตาม ตามความเหมาะสมของเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีโอกาสก็ทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็เขาบอกคนเราที่เวลามันติดติดขัดขัดอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันมีปัญหานะครับต่างๆนานามันเหมือนกับเขาเรียกพร่องบุญนะฮะฉะนั้นการที่พร่องบุญแปลว่า อาจจะมีบางช่วงที่เราขาดขาดให้หายในการทำบุญสร้างกุศลมาก่อนอะไรบ้างเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็อาจจะทำทีละนิดทีละหน่อยอะไรก็ได้นะทำทีละนิดทีละหน่อยยกตัวอย่างสมมติว่าเรา เข้าไปในตึกไปธนาคารเห็นตู้บริจาคเห็นอะไรแล้วก็ หยอดหยอดไปตามกำลังนะครับในเรื่องฝึกนิสัยการให้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากว่าไอ้ตู้นี้ที่เขาเขียนนี่มันเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเอาตามความสบายใจของเราเราให้จบที่ตัวเราแล้วมีความสุขที่ตัวเราแล้วนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปทำบุญนั่นต่อนะครับวันนี้จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างนะซ่อมซ่อมสร้างกุฏิพระนะครับฉะนั้น ใครที่บ้านช่องห้องหอนะครับติดติดขัดขัดหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับก็โมทนาบุญร่วมกันนะเดี๋ยวผมระลึกจิตแล้วก็เวลาที่กรวดน้ำนะครับจะระลึกถึงเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ครอบครัวคนใกล้ชิดของทุกท่านด้วยนะครับมาให้แค่คนเดียวครับให้เราทั้งบ้านด้วยครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับมาเจอกันนัดกันรายวันต่อครับสวัสดีครับ